Oh my god.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ แอดจะมาวิเคราะห์หวยฮานอย นะคะ เราจะวิเคราะห์หวยฮานอยทั้งหมดสาม สาม สามชุดเลยนะคะ คือชุดแรกจะเป็นหวยฮานอยพิเศษนะคะ แล้วก็ชุดที่สองนะคะจะเป็น วิเคราะห์ฮานอยปกตินะคะ แล้วก็จบท้ายด้วย วิเคราะห์ฮานอย VIP พิเศษนะคะ VIP ของเรานะคะ สำหรับ นะคะฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะผลจะออก ซึ่งทางช่องก็จะไลฟ์สดนะคะ ผล หวยฮานอยให้ ดูกันด้วยนะคะ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาทีนะคะ ของหวยฮานอยพิเศษ ส่วนหวยฮานอยปกติก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วก็จะออกผลในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ส่วน VIP ก็สิ้นสุด ที่ ปิดที่ สิบเก้านาฬิกาแล้วก็ผลจะออกที่ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นแนวทางนะคะฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษเราจะมีชุดกำลังเด่นนะคะ แล้วก็ เด่นสุดนะคะ แล้วก็คัดลองเด่น แล้วก็เราจะจับเป็น นะคะสองตัวเด่นแล้วก็ตัวรองให้นะคะ ทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันนะคะอ่ะมาดูนะคะสำหรับ ฮานอยพิเศษนะคะ เด่นของเราวันนี้นะคะ ตัวแรกเด่นสุดอยู่ที่ เลขนะคะ สามค่ะ เด่นสุดสามนะคะรองคือสี่นะคะ ส่วนตัวจับนะคะ ตัวจับ ตัวแรกคือศูนย์ค่ะ ตัวที่สองคือแปดค่ะ ตัวที่สาม เก้าค่ะ ตัวที่สี่ เจ็ดค่ะ แล้วก็ สองค่ะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะคะ เจ็ด สอง แล้วก็ตัวสุดท้ายคือสี่ค่ะ สี่น่าจะจับสี่ สี่เบิ้ลนะคะสี่เราจะ ใช้ตัวแทนนะคะ เราจะใช้ตัวแทนศูนย์ตัวแทนเป็นตัวหกละกันค่ะ เด่นสุดนะคะที่บอกไปแล้วคือสามนะคะชุดขวามือนี้จะเป็นชุด เจาะนะคะ เด่นรองคือสี่นะคะ ตัวจับนะคะชุดแรกของสามก็คือศูนย์นะคะ ศูนย์ แปดนะคะ แล้วก็เก้าค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดค่ะ ส่วน ชุดสี่ของเรานะคะชุดสี่ก็คือ เก้านะคะ แล้วก็สอง หกนะคะ จับชุดออกมาแล้วก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดชุดนะคะตัวแรกก็คือ สามศูนย์นะคะ สามแปด สามเก้า สามเจ็ดนะคะแล้วก็สี่เก้า สี่สอง สี่หกนะคะ อันนี้จะเป็นหวยฮานอยพิเศษนะคะเป็นหวยฮานอยพิเศษนะคะ ส่วนหวยฮานอยปกตินะคะเราจะใช้สูตรเดียวกันนะคะ เอาละค่ะอันนี้จะเป็นหวยฮานอยปกตินะคะตัวเด่นนะคะของเราก็คือตัวแรกเด่นสุดของวันนี้คือศูนย์นะคะ รองคือห้าค่ะ ตัวจับนะคะก็คือสอง นะคะตัวแรกหนึ่ง นะคะแล้วก็เจ็ด นะคะ แล้วก็ แปดนะคะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็คือสามนะคะ เอาละค่ะเราบอกไปแล้วเด่นสุดของเราคือศูนย์นะคะ หวยฮานอยปกติเด่นสุดคือศูนย์นะคะรองก็คือห้านะคะ ตัวจับศูนย์นะคะตัวจับศูนย์ของเรา ตัวแรกคือสองนะคะ แล้วก็หนึ่ง นะคะ แล้วก็เจ็ด นะคะ แล้วก็แปดนะคะ ส่วนตัว จับห้าของเรานะคะตัวแรกคือสาม นะคะ ตัวแรกคือสาม แล้วก็เจ็ดนะคะ แล้วก็แปดนะคะ จับชุดมาได้ทั้งหมดเจ็ดชุดเหมือนกันนะคะจับชุดมาได้เจ็ดชุดเหมือนกันตัวแรกก็คือศูนย์ สองนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปดนะคะทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันนะคะ อของฮานอยปกติเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะเราจะคำนวณรวดเดียวเลยนะคะคือสาม ฮานอยสามชุดเลยนะคะคือชุดพิเศษอันนี้จะเป็นชุดปกติแล้วก็เดี๋ยวอันท้ายก็จะเป็นชุด VIP นะคะอ่ะมาค่ะต่อเลยนะคะ สำหรับชุด VIP เราจะใช้สูตรเดียวกันนะคะหาตัวเด่นนะคะแล้วก็ ตัวรองเด่นนะคะ VIP VIP นะคะเด่นสุดวันนี้ เด่นสุดนะคะคือ ศูนย์ นะคะรองคือหกนะคะ VIP เด่นสุดคือศูนย์นะคะรองหกนะคะ ตัวจับนะคะ ตัวจับตัวแรกคือห้าค่ะ ตัวที่สองคือสี่ค่ะ ตัวที่สามคือแปดค่ะ แล้วก็เจ็ดค่ะ แล้วก็ สามค่ะ นะคะ VIP เด่นสุดนะคะคือศูนย์ รองนะคะรองคือหก นะคะชุดศูนย์ของเรานะคะตัวแรกคือ ห้าค่ะ แล้วก็ เจ็ดค่ะ แล้วก็แปดค่ะ แล้วก็สี่นะคะ ชุดรองคือหกนะคะหกก็คือเจ็ด นะคะ แล้วก็สาม เจ็ดสามแล้วก็ห้านะคะ จับชุดมานะคะสองตัวเจ็ดชุดของเราตัวแรกคือศูนย์ห้านะคะศูนย์เจ็ด นะคะศูนย์แปด ศูนย์สี่นะคะ หกเจ็ดนะคะหกสาม แล้วก็หกห้านะคะอันนี้จะเป็นชุดของฮานอย VIP นะคะฮานอย VIP ของวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันยี่สิบเวลา สิบเก้านาฬิกา นะคะ เอาละค่ะอันนี้ VIP นะคะ อันนี้จะเป็นฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติ แล้วก็ นะคะดูช่วงเวลาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นฮานอยพิเศษนะคะ อันนี้จะเป็นฮานอยพิเศษ นะคะฮานอยพิเศษของเราก็คือเด่นสามกับสี่นะคะจับชุดออกมาก็คือสามศูนย์ สามแปด สามเก้า สามเจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง สี่ หกนะคะ แล้วก็ ตัวที่สองก็คือฮานอยปกตินะคะฮานอยปกตินะคะเด่นก็คือศูนย์กับห้านะคะเด่นสุดคือศูนย์รองคือห้านะคะจับชุดมาก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ห้า แปดนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็คือฮานอย VIP นะคะ VIP ของวันที่ยี่สิบหกนี้เด่นศูนย์กับหกนะคะเด่นศูนย์รองหกจับชุดออกมาได้ก็คือศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด หก สาม แล้วก็หก ห้านั่นเองค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันอย่าลืมนะคะกด Subscribe เพื่อรับแนวทางดีๆทุกวันเราจะมาวิเคราะห์อย่างนี้ให้ทุกวันนะคะ เลขอาจมีเข้ามีหลุดนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ